ค่ะ สวัสดีค่ะ โปรแท็ป จารุพร ปาลกวงษ์ ณ อยุธยาค่ะ ค่ะ คืออดีตแท็ปอะเคยเล่นทีมชาติมาก่อน แล้วก็ตอนเนี้ยเปลี่ยนมาสอนกอล์ฟเพราะว่าเออหนึ่งคือมีครอบครัวแล้วด้วย มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทิ้งตรงนี้ ก็ยังรับสอนกอล์ฟอยู่ค่ะ ที่สนามกอล์ฟศรีนครินทร์โรงเรียน The Perfect Swing ค่ะ คือความรู้สึกของการมาเล่นกอล์ฟ One Day Tour Golftime คือจริงๆอะดีใจมาก คือเหมือนแบบเป็นแมตช์แรกของแท็ปที่ได้กลับมาแข่งขัน แบบ ในประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้ค่ะ คือรู้สึกดีใจมาก แล้วก็ Golftime มาอยู่กับแท็ปมาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้เลย คือมีแท็ปได้เพราะ Golftime จริงๆค่ะ ค่ะแท็ปก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนักกอล์ฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็น amateur หรือว่าโปรผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่คือได้มาแบบร่วมกิจกรรมกัน เพราะว่าเหมือนเราไม่ได้มาวัดฝีมือกับโปร senior ด้วย แล้วก็โปรผู้ชายด้วย แล้วก็โปรผู้หญิงด้วยค่ะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันออกด้วยกันสนุกค่ะ
สวัสดีครับ ผมโปรคอปเตอร์ชุติพนธ์จรรยาสวัสดิ์ครับ ก็ผลงานก่อนที่ผมจะมาเป็นโปรนะครับ ก็แชมป์รายการบางจาก บี ซี พี จี มา Player of the Year สอง ปีซ้อนครับ แล้วก็ แชมป์ช้างเซอร์กิตถ้วยพระราชทานปี สองพันสิบแปด ผมเริ่ม turn pro ตั้งแต่ต้นต้นปีนี้ครับ ก็รู้สึกสนุกครับ ก็วันนี้ได้ออกกับรุ่นพี่ที่ไม่ได้เจอกันมา สามสี่ ปี ก็มีความสุขครับวันนี้ก็เจอแบบรุ่น senior รุ่นเก่าสามารถแบบสอบถามแล้วก็พัฒนาตัวเองจากรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่ได้ครับ ก็อยากชักชวนเพื่อนๆนะครับมาเล่นรายการ Golf Time One Day Tour นะครับ ก็มาลองหาประสบการณ์ดูครับ สนุกด้วย